สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Jaemfah Channel อีกแล้วนะคะ ในช่วงเกษตรพอใจปลูกผักเพราะรักเธอค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองดูกันว่า แค่น เราได้ทำการซื้อ เมล็ดพันธุ์นะคะ จากท้องตลาดทั่วไปนะคะ ในราคา สิบห้า บาท เราจะมาดูกันว่าเมล็ดพันธุ์ในราคา สิบห้า บาท กับแปลงผักหนึ่งแปลงนะคะ เวลาเราปลูกเราจะได้ ผักได้เยอะแค่ไหนนะคะ สามารถกินได้กี่วัน แล้วก็สามารถแบ่งให้เพื่อนๆได้เยอะแค่ไหนนะคะ จะมาดูกันเลยค่ะ แล้วก็ ผักที่เราซื้อนะคะ เป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เป็นผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้ ซึ่ง เอ่อ เลือกที่ชอบกินนะคะ ก็เลยเลือกผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เพราะว่ารสชาติอร่อยมากนะคะ มาดูกันว่า เราจะปลูกผักแล้วได้เยอะแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เราจะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ผสมกับดินนะคะ แล้วก็หว่านเมล็ด ผักลงไปนะคะ
อันนี้เรา มาหว่าน ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ หว่านแบบสไตล์แบบบ้านๆนะ กลับมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผักกาดของเรานะคะ ผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ที่เราได้ทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ อันนี้เป็นผักที่เราปลูกไว้นะคะ มันก็จะมี มันก็จะมีรอยหนอนกินนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นผักปลอดสารนะคะ เราก็แบ่งๆกันกินค่ะ แบ่งให้หนอนกินบ้าง ไส้เดือนกินบ้างนะคะ อืม นี่นะคะ ก็สรุปแล้วนะคะ ตามที่เราได้ทำการปลูกผักนะคะ สรุปแล้วได้เยอะมากๆเลยนะคะ แค่ซองละ สิบห้า บาทเองนะคะ อันนี้ไม่ได้มารีวิวขายของอะไรนะคะ แต่ว่าอยากจะมารีวิวให้เห็นกันว่า การปลูกผักนั้นไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะคะ ถ้าเราจะปลูกผักกินเอง ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับว่าผักมันจะสวยแค่ไหน มันจะใหญ่แค่ไหน ก็คือเราก็ปลูกง่ายๆนะคะ แล้วก็เด็ดกินได้ตลอดเวลานะคะ สำหรับใครที่ไม่มีแปลงผักหรือว่าไม่มีพื้นที่เยอะๆ เราก็สามารถใช้พวกพลาสติกมาใส่ดิน แล้วก็สามารถโรยลงไป แล้วก็รดน้ำเช้าเย็น แล้วก็จะได้ผักมากินเหมือนกันค่ะ สำหรับที่เราทำก็คือแปลงแปลงเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก ก็สามารถกินเองแล้วก็แบ่งเพื่อนๆได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ อากาศก็เอ่อเป็นพิษนะคะ มีทั้งไวรัสมีอะไรหลายอย่าง หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยอยากจะออกไปข้างนอกเท่าไหร่นะคะ ถ้าเรามีผักปลูกเองไว้ที่บ้าน แล้วก็ตุนอาหารแห้งอะไรพวกนี้ไว้ในบ้าน เราก็สามารถเอามาทำกินกับผักที่เราปลูกไว้นะคะ โดยเฉพาะต้มกับมาม่านี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครที่ เอ่อสนใจวิธีนี้นะคะ ปลูกผักไว้กินเองก็ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ ผักที่เราได้ทั้งปลอดสารแล้วก็มีประโยชน์นะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าเอ่อจะมีสารพิษปนเปื้อนหรือเปล่านะคะ ก็ ก็มีแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย